ลักษณะของผู้ไม่ตั้งจิตในกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6ชนิด ซึ่งมีวิสัยต่างกัน มีโคจรต่างกัน แล้วผูกด้วยเชือกอันเหนียวแน่น คือจับงู จระเข้ นก สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก ลิง แล้วผูกด้วยเชือกอันเหนียวแน่น ครั้นแล้ว พึงขมวดปมไว้ตรงกลาง ปล่อยไป ทีนั้นแลสัตว์6ชนิด ซึ่งมีวิสัยต่างกัน มีโคจรต่างกันเหล่านั้น พึงดึงมหาโคจรและวิสัยของตนของตน งูพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปสู่จอมปลวก จระเข้พึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักลงน้ำ นกพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักบินขึ้นสู่อากาศ สุนัขบ้านพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักไปสู่ป่าช้า ลิงพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปสู่ป่า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแล สัตว์6ชนิดเหล่านั้น ต่างก็จะไปตามวิสัยของตนของตนพึงลำบาก เมื่อนั้นบรรดาสัตว์เหล่านั้น สัตว์ใดมีกำลังมากกว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์เหล่านั้นพึงอนุวัตคล้อยตามไปสู่อำนาจแห่งสัตว์นั้น แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุรูปใดรูปหนึ่ง ไม่ได้อบรม ไม่กระทำให้มาก ซึ่งกายคตาสติ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ตาย่อมฉุดภิกขุนั้นไปในรูปอันเป็นที่พอใจ รูปอันไม่เป็นที่พอใจ ย่อมเป็นของปฏิกูล หูย่อมฉุดภิกขุนั้นไปในเสียงอันเป็นที่พอใจ เสียงอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล จมูกย่อมฉุดภิกขุนั้นไปในกลิ่นอันเป็นที่พอใจ กลิ่นอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล ลิ้นย่อมฉุดภิกขุนั้นไปในรสอันเป็นที่พอใจ รสอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล กายย่อมฉุดภิกขุนั้นไปในโผฏฐัพพะอันเป็นที่พอใจ โผฏฐัพพะอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล ใจย่อมฉุดภิกขุนั้นไปในธรรมอันเป็นที่พอใจ ธรรมอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล ภิกขุทั้งหลาย ความไม่สำรวมย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้แล